สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย ในมหาสมุทรที่มืดมิดมีบางอย่างกำลังแหวกว่าย อสูรยักษ์ที่มาพร้อมครีบบนแผ่นหลัง มันพุ่งทะลวงขึ้นมาจากน้ำบริเวณอ่าวโตเกียว และกำลังตรงเข้าไปในเขตเมืองแล้ว ไม่ผิดแน่เจ้านี่คือราชาอสูรยักษ์ชินก็อตซิลล่า มันเดินผ่านจุดชมวิว เดินเลียบทางด่วนไปยังจังหวัดไซตามะ ชินก็อตเหยียบสะพานอุกิฮาระจนพังพินาศและกำลังตรงไปทางเมืองคาซึคาเบะแล้ว ในขณะเดียวกันที่โรงเรียนอนุบาลฟุตบะ หน่วยป้องกันคาซึคาเบะกำลังเตรียมการปะทะกับชินก็อตแต่ถึงกระนั้นชินจังก็ยังมาโรงเรียนสาย ทุกคนกำลังช่วยกันคิด หาวิธีกำจัดชินก็อตอย่างบ้าคลั่ง และมันจะมาถึงเมืองคาซึคาเบะในอีกไม่ช้า เพิ่งเคยเห็นคนที่หน้าตาน่ากลัวกว่าหัวหน้าแก๊งเป็นครั้งแรกเลยนั่นเนี่ย หากไม่รีบระบำก้นละก็มีหวังเมืองคาซึคาเบะราบเป็นหน้าก้นเอ้ยราบเป็นหน้ากล่องแน่ ชาวเมืองหวาดกลัวต่างพากันจุกหนีสุดชีวิต ชินก็อตซิลล่าบุกมาถึงบ้านชินจังแล้ว บ้านยังผ่อนไม่หมดเลยแท้ๆ แต่ต้องโดนชินก็อตเหยียบจนเละ อีกด้านหนึ่ง หน่วยป้องกันคาซึคาเบะได้คิดค้นอาวุธชีวภาพ มันคืออาวุธที่จะทำให้ทั้งจิตใจและร่างกายของผู้ใช้กลายเป็นผู้ใหญ่ ยาทำให้เติบโตเป็นตะลุง ที่ถูกสร้างมาจากถุงเท้าของพ่อชินจังเป็นถุงเท้าที่เหม็นที่สุดในโลก และหากชินจังเป็นผู้ใช้จะยิ่งมีประสิทธิภาพ ยาที่ทำให้เติบโตเป็นตะลุง จะทำให้ชินจังตัวโตพอๆกับ kaiju ยักษ์ ตอนนี้บ้านมาซาโอะคุงโดนชินก็อตเตะลอยไปดาวอังคารแล้ว โบจังอาสาเป็นคนปล่อยกลิ่นถุงเท้า เพราะโบจังขี้มูกตันจึงไม่ได้รับผลกระทบ ส่วนชินจังนั้นเป็นไปตามที่คิด ชินจังขยายร่างกลายเป็น kaiju ยักษ์ไปแล้ว จะต้องปกป้องพี่นานาโกะสุดเลิฟและปกป้องเมืองคาซึคาเบะจากชินก็อตซิลล่าให้จงได้ ชินก็อตตวัดหางฟาดชินจังจนลอยไปกระแทกกับคอนโดหรูของคาสมะ สวยแล้วไม่ได้ทำประกันเอาไว้ด้วย ชินก็อตชาร์จพลังจากแผ่นหลัง แล้วปล่อยลำแสง Atomic Blast อัดใส่คอนโดของคาสมะจนตุ้มกลายเป็นปุ๋ยทุ่งลาเวนเดอร์ ชินจังเบนความสนใจชินก็อตสุดกำลังด้วยระบำก้นและพารถโรงเรียนไปส่งบนทางด่วน แต่ชินก็อตก็ปล่อย Atomic Blast ทำลายทางด่วนจนขาดสะบั้น แต่โบจังมีอาวุธลับที่เตรียมไว้ ถุงเท้าของนายโนฮาระเมื่อผ่านไปหนึ่งอาทิตย์จะมีพลังทำลายล้างที่มหาศาลมาก สามารถทำให้ทุกสิ่งมีชีวิตหดเล็กลงได้ มันก็คือตะลุงเดสตรอยเยอร์ มาซาโอะเร่ง speed เหยียบจนมิด ซิกแซกหลบแก้มก้นและทะยานขึ้นฟ้า แล้วเหนี่ยวไกยิงตะลุงเดสตรอยเยอร์อัดใส่ปากชินก็อตซิลล่า ชินจังเองก็ใช้แก้มก้นจู่โจมซ้ำแล้วเกร็งก้นสุดชีวิต จนตะลุงเดสตรอยเยอร์ระเบิดตูมเต็มปากชินก็อตซิลล่า รถโรงเรียนซิกแซกลงมาตามแผ่นหลังจรดหางชินก็อตจนมาถึงพื้นโดยสวัสดิภาพ และด้วยพลังของตะลุงเดสตรอยเยอร์ทำให้ชินก็อตตัวหดเล็กลงจนตัวเท่าหนูแฮมสเตอร์ เพียงเท่านี้เมืองคาซึคาเบะก็กลับมาอยู่อย่างสงบสุขอีกครั้ง แต่ตะลุงเดสตรอยเยอร์ที่สร้างจากถุงเท้าของพ่อชินจังนั้นเมื่อโดนน้ำก็หมดฤทธิ์ไม่ต่างอะไรกับถุงเท้าที่โดนซักล้าง กลิ่นเหม็นหายไปจนหมดเกลี้ยง และราชาอสูรยักษ์ชินก็อตซิลล่าก็กลับมาใหญ่ยักษ์อีกครั้ง ก็จบกันไปแล้วครับกับชินจังปะทะชินก็อตซิลล่า เป็นการสปอยที่ลำบากมาก ตอนอัดเสียงผมต้องอั้นขำไปด้วย แต่คลิปนี้ก็สั้นไปหน่อย ผมต้องขออภัยชาวแมวบังด้วย เพราะชินจังก็เป็นการ์ตูนขำๆสั้นๆ เพื่อนๆรับชมแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด กระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย